คุณเคยสงสัยไหมว่า ประเทศไทยมีขีปนาวุธกี่ชนิด แล้วขีปนาวุธที่เรามีทรงพลังแค่ไหน ถึงเราจะไม่ใช่มหาอำนาจ แต่รู้หรือไม่ว่าไทยก็มีอาวุธลับที่พร้อมปกป้องผืนแผ่นดินไทย ไม่แพ้ชาติใดในโลก วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับขีปนาวุธหลักของไทย ที่หลายคนอาจไม่เคยรู้ว่า เรามีเทคโนโลยีขนาดนี้แล้ว มาเริ่มกันเลยที่อันดับหนึ่งขีปนาวุธ DTI-1 ในยุคที่ภัยคุกคามมีอยู่รอบด้าน ประเทศไทยไม่อาจพึ่งพาแต่อาวุธนำเข้าได้อีกต่อไป และนั่นคือจุดเริ่มต้นของขีปนาวุธ DTI-1 ขีปนาวุธพัฒนาโดยฝีมือคนไทยเพื่อคนไทย ขีปนาวุธ DTI-1 ถูกพัฒนาโดย สถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ หรือ DTI ซึ่งเป็นหน่วยงานวิจัยระดับชาติ โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างขีดความสามารถในการป้องกันตนเอง โดยไม่ต้องพึ่งต่างชาติ โดย DTI-1 เป็นขีปนาวุธแบบยิงจากพื้นสู่พื้น ระยะยิงไกลราว 100-150 กิโลเมตร ติดตั้งบนรถยิงหลายลำกล้อง คล้าย BM-21 Grad ของรัสเซีย แต่ใช้เทคโนโลยีควบคุมแบบทันสมัย แม้จะไม่ใช่อาวุธนิวเคลียร์หรือขีปนาวุธข้ามทวีป แต่ DTI-1 ก็มีเป้าหมายสำคัญในการควบคุมพื้นที่และตอบโต้ศัตรูอย่างแม่นยำในแนวหน้า เมื่อเข้าสู่ระยะพัฒนาเต็มรูปแบบสถาบัน DTI ได้ต่อยอดเทคโนโลยีเดิมสู่รุ่นใหม่ที่เรียกว่า DTI-1G โดย DTI-1G มีการติดตั้งระบบ GPS และ Inertial Navigation System เพื่อควบคุมทิศทางและเป้าหมายอย่างแม่นยำยิ่งขึ้น ลดโอกาสพลาดเป้า เพิ่มความสามารถในการตอบโต้แบบแม่นจุด ขีปนาวุธนี้ถูกติดตั้งบนรถยิงเคลื่อนที่หลายลำกล้อง ซึ่งสามารถยิงขีปนาวุธได้พร้อมกันหลายลูก และเคลื่อนย้ายไปยังแนวหน้าได้อย่างรวดเร็ว DTI-1G ถือเป็นก้าวสำคัญของไทยในการยกระดับความสามารถด้านป้องกันประเทศ เพราะมันไม่ใช่แค่ขีปนาวุธ แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งการพึ่งพาตนเองและความภูมิใจของคนไทย มาต่อกันที่อันดับ 2 ขีปนาวุธต่อต้านเรือ C-802 ในกลางมหาสมุทรที่ที่ไม่มีที่กำบัง ไม่มีภูเขา ไม่มีป่า มีเพียงเกลียวคลื่นและภัยที่มองไม่เห็น หนึ่งในอาวุธที่ศัตรูทางทะเลกลัวที่สุดก็คือ ขีปนาวุธต่อต้านเรือ C-802 C-802 คือขีปนาวุธนำวิถีพัฒนาจากประเทศจีน ออกแบบมาเพื่อใช้ทำลายเรือรบของฝ่ายตรงข้ามโดยเฉพาะ ความเร็วแม้ไม่เหนือเสียง แต่ความแม่นยำและระบบติดตามเป้าหมายของมันถือว่าทันสมัยในยุคเดียวกัน ขีปนาวุธนี้มีระยะยิงราว 120-180 กิโลเมตร และใช้หลักการบินระดับต่ำเลียบผิวน้ำทำให้เรดาร์จับได้ยาก โดยเฉพาะเมื่อยิงจากเรือรบในเขตทะเลจริง มันเปรียบเสมือนตาเหยี่ยวที่โฉบเข้าโจมตีแบบไม่ทันตั้งตัว กองทัพเรือไทยได้จัดซื้อ C-802 มาใช้งานกับเรือรบหลวงหลายลำ เช่น เรือหลวงนเรศวร และเรือหลวงตากสิน หนึ่งในจุดเด่นของ C-802 คือระบบนำวิถี Active Radar Homing ที่สามารถติดตามเป้าหมายได้แม้ในสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวย เมื่อปล่อยออกจากแท่นยิงขีปนาวุธจะบินต่ำเลียบผิวน้ำทำให้สามารถหลบหลีกระบบต่อต้านได้ และเมื่อใกล้เป้าหมาย มันจะเร่งความเร็วเพื่อพุ่งทะลวงเข้าใส่ หัวรบของ C-802 มีน้ำหนักประมาณ 165 กิโลกรัม เพียงพอที่จะสร้างความเสียหายร้ายแรงแก่เรือรบขนาดกลางถึงใหญ่ ในหลายปีที่ผ่านมา C-802 ถูกใช้ในการฝึกซ้อมรบจริงของกองทัพเรือไทยหลายครั้ง ถือเป็นหนึ่งในขีปนาวุธที่ช่วยเสริมแสนยานุภาพของไทยในทะเลอย่างแท้จริง มาต่อกันที่อันดับ 3 ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ Sidewinder Python ในสงครามทางอากาศความเร็วไม่ใช่ทุกอย่าง แต่ใครล็อกเป้าได้ก่อนนั่นต่างหากคือชัยชนะ และหนึ่งในขีปนาวุธที่พิสูจน์ตัวเองมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนก็คือ Sidewinder เป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะใกล้ พัฒนาจากสหรัฐตั้งแต่ยุคสงครามเย็น มันคือหมัดเด็ดของเครื่องบินขับไล่ทั่วโลก และยังคงใช้งานจนถึงปัจจุบันในเวอร์ชันใหม่ๆ ขีปนาวุธนี้มีความเร็วมากกว่า 2.5 มัคหรือกว่า 3,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้ระบบนำวิถีแบบอินฟราเรดติดตามความร้อน Heat Seeking ทำให้สามารถล็อกเป้าหมายจากท่อไอพ่นของศัตรูได้แม้จะอยู่ระยะประชิด เครื่องบินขับไล่ F5E ทับ F F16 ของกองทัพอากาศไทย ก็ใช้ AIM-9 Sidewinder ในการฝึกและพร้อมรบมาโดยตลอด ถือเป็นอาวุธหลักที่ไทยไว้ใช้ในการรบ แต่สงครามยุคใหม่ต้องการอะไรมากกว่าแค่ล็อกแล้วลั่น นั่นคือจุดที่ขีปนาวุธ Python 4 จากอิสราเอลเข้ามาเสริมเขี้ยวเล็บของไทย Python 4 เป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะใกล้รุ่นใหม่ ที่ใช้เทคโนโลยี Lock On After Launch และสามารถเปลี่ยนทิศทางกลางอากาศได้แม้อยู่ใน dogfight ที่รุนแรง หัวนำวิถีของ Python 4 ใช้ระบบ Imaging Infrared ที่แม่นยำสูง พร้อมมุมการล็อกเป้าเกือบ 90 องศา และสามารถทำงานร่วมกับหมวกนักบิน Helmet Mounted Sight หมายความว่านักบินมองไปทางไหน ขีปนาวุธก็ยิงตามไปได้ ปัจจุบัน Python 4 ถูกใช้งานในฝูงบิน JAS 39 Gripen ของกองทัพอากาศไทย เสริมความสามารถให้ครองน่านฟ้าไทยได้อย่างเหนือชั้น AIM-9 Sidewinder คือตำนานที่ยังคงเฉียบคม ส่วน Python 4 คืออนาคตแห่งการรบเหนือเมฆ และเมื่อทั้งสองอยู่ในมือของนักบินไทย ก็ไม่มีน่านฟ้าใดที่เราปกป้องไม่ได้ มาต่อกันที่อันดับ 4 ขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศ Hawk KS-1 ก่อนที่เครื่องบินจะรุกล้ำเข้ามาในน่านฟ้าได้ พวกมันต้องฝ่าระบบป้องกันภัยทางอากาศให้รอดเสียก่อน และหนึ่งในอาวุธสำคัญที่กองทัพไทยใช้ปกป้องน่านฟ้ามานานก็คือขีปนาวุธ MIM 23 Hawk MIM 23 Hawk เป็นระบบขีปนาวุธพื้นสู่อากาศระยะกลาง พัฒนาโดยสหรัฐอเมริกาตั้งแต่ช่วงสงครามเย็น แต่ได้รับการอัปเกรดต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน ขีปนาวุธ Hawk สามารถยิงเป้าหมายได้ไกลถึง 40 กิโลเมตร ใช้ระบบนำวิถีแบบ Semi Active Radar Homing โดยอาศัยเรดาร์จากฐานยิงในการชี้เป้า ไทยได้รับระบบนี้มาตั้งแต่ช่วงทศวรรษ 2530 และติดตั้งในจุดยุทธศาสตร์ เช่นกองบินและเมืองสำคัญ ถือเป็นกำแพงด่านแรกที่คอยสกัดเครื่องบินศัตรูจากระยะกลาง แต่โลกไม่ได้หยุดพัฒนาไทยเองก็ต้องมีระบบใหม่ เสริมให้ทันยุคสมัย และหนึ่งในระบบที่ถูกจัดหาเพิ่มเติมก็คือขีปนาวุธ KS-1A จากจีน KS-1A เป็นขีปนาวุธพื้นสู่อากาศรุ่นปรับปรุงจาก HQ-12 ของจีน มีระยะยิงไกลประมาณ 50 กิโลเมตร และใช้ระบบเรดาร์ควบคุมไฟแบบทันสมัย ข้อได้เปรียบของ KS-1A คือความคล่องตัวสูงใช้รถเคลื่อนที่ลากจูง ทำให้สามารถเปลี่ยนตำแหน่งยิงได้รวดเร็ว และตอบสนองภัยคุกคามแบบทันควัน กองทัพไทยนำ KS-1A เข้าประจำการ เพื่อเสริมการป้องกันน่านฟ้าร่วมกับ Hawk ถือเป็นระบบที่ช่วยอุดช่องว่าง และเพิ่มมิติป้องกันภัยทางอากาศได้อย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็น Hawk จากตะวันตก หรือ KS-1A จากตะวันออก ทั้งสองต่างทำหน้าที่เป็นโล่เหล็ก ปกป้องน่านฟ้าไทยจากภัยคุกคามทุกทิศ เพราะในสนามรบยุคใหม่การยึดครองฟ้าคือการยึดอนาคต มาต่อกันที่อันดับ 5 ขีปนาวุธฮาพูน ในโลกของการรบทางทะเลมีขีปนาวุธอยู่รุ่นหนึ่ง ที่ถูกขนานนามว่านักล่าเรือรบมานานกว่า 40 ปี และขีปนาวุธนั้นก็คือ RGM-84 ฮาปูนจากสหรัฐอเมริกา เป็นขีปนาวุธต่อต้านเรือ ที่สามารถยิงจากเรือรบ เครื่องบิน หรือแม้แต่เรือดำน้ำ จุดเด่นของมันคือการบินต่ำเหนือผิวน้ำ Sea Skimming เพื่อหลบเลี่ยงเรดาร์ศัตรู จากนั้นจึงพุ่งเข้าชนเป้าหมายด้วยความเร็วเสียง ฮาพูนมีหัวรบหนักถึง 221 กิโลกรัม สามารถทำลายเรือขนาดใหญ่ เช่น เรือฟริเกต หรือเรือบรรทุกสินค้าได้ในการยิงนัดเดียว ราชนาวีไทยมีการใช้งานฮาปูนมาตั้งแต่ช่วงปี 2530 โดยติดตั้งบนเรือฟริเกตชั้นนเรศวร เช่น เรือหลวงนเรศวร และเรือหลวงตากสิน ถือเป็นอาวุธหลักในการป้องกันน่านน้ำไทยจากภัยคุกคามทางทะเล หากการยิงจากเรือผิวน้ำยังสามารถถูกตรวจจับได้ การยิงขีปนาวุธจากใต้ทะเลจึงกลายเป็นอาวุธเงียบที่ร้ายที่สุด เรือดำน้ำที่สามารถยิงขีปนาวุธได้จะเปลี่ยนเกมการรบในทะเลทันที เพราะสามารถเข้าใกล้เป้าหมายแบบไร้เสียง แล้วโจมตีแบบสายฟ้าจากระยะไกล ราชนาวีไทยมีการเตรียมความพร้อมเพื่อใช้งานขีปนาวุธจากเรือดำน้ำ โดยเรือดำน้ำ S26 ที่ยวนคลาสจากจีนที่จะเข้าประจำการในอนาคต มีความสามารถในการยิงขีปนาวุธผ่านท่อตอร์ปิโด เช่น CM708 UNB หรือ YJ82 ซึ่งเทียบชั้นฮาปูนได้ เมื่อไทยมีเรือดำน้ำที่ยิงขีปนาวุธได้สำเร็จ ศักยภาพในการป้องกันทะเลของไทยจะก้าวสู่ยุคใหม่ จากการเฝ้าชายฝั่งสู่การครองอำนาจใต้น้ำอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นฮาปูนที่ยิงจากผิวน้ำ หรือขีปนาวุธจากเรือดำน้ำที่เงียบงัน ทั้งหมดนี้คือเขี้ยวเล็บที่จะเปลี่ยนไทย จากผู้เฝ้าชายฝั่ง สู่ผู้ครองทะเลในยุคใหม่